วันนี้ 7 กันยายน 66 นะครับ หลังจากมีกระแสข่าวว่าทางรัฐบาลอาจจะมีการใช้แอปเป๋าตังในการให้เงินดิจิตัล 10,000 บาทจริงหรือไม่ ปรากฏว่าทั้งนายกเศรษฐาทวีสิน รวมไปถึงรัฐมนตรีช่วยคลัง คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ออกมาปฏิเสธข่าวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยยืนยันครับจะยังคงใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเป็นหลักในการให้เงินดิจิตัล 10,000 บาท นั่นแสดงว่าทางรัฐบาลต้องเดินหน้าในการสร้างแอปพลิเคชันใหม่ขึ้นมาเป็นซุปเปอร์แอปเลยครับเพื่อใช้กับโครงการนี้โดยเฉพาะแล้วก็จะทำให้ทันภายในเดือนกุมภาพันธ์ปี 67 นะครับส่วนเงื่อนไขหลักเงื่อนไขสำคัญยังคงเหมือนเดิมครับให้เงินดิจิตัล 10,000 บาทกับคนที่มีอายุเกิน 16 ปีขึ้นไปแต่ว่าเรื่องของการใช้งานอาจจะมีการปรับเปลี่ยนโดยเฉพาะรัศมีนับจากที่อยู่ตามบัตรประชาชนหรือว่าทะเบียนบ้านนี่แหละครับของเดิมกำหนดเอาไว้ 4 กิโลเมตรแต่เหมือนจะมีการพิจารณาใหม่เพราะมีกระแสเรียกร้องวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะว่า 4 กิโลเมตรนับจากบ้านของเขายังไม่พ้นปากซอยซะด้วยซ้ำแล้วไม่สามารถหาร้านค้าได้ณขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาอยู่แล้วเพื่อนๆแหละครับอยากจะให้มีการขยายรัศมีการใช้เงินดิจิทัล 10,000 บาทที่ว่านี้ออกไปกี่กิโลเมตรดีส่วนเรื่องของระยะเวลาน่าจะเท่าเดิมอยู่นะครับนั่นก็คือต้องใช้ภายใน 6 เดือนเพื่อนๆลองนึกภาพตามดูนะครับสมมุติว่าสามารถเริ่มต้นใช้ได้กุมภาพันธ์ปี 67 ก็นับไป 6 เดือนเลยครับกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาและกรกฎาคม 67 แสดงว่าจะผ่าน 2 เทศกาลสำคัญด้วยกันนั่นก็คือเทศกาลสงกรานต์และเทศกาลอาสาฬหบูชากับเข้าพรรษามีโอกาสครับที่ประชาชนจะกลับภูมิลำเนาเพื่อไปใช้เงินดิจิตัล 10,000 บาทที่ว่านี้ได้รวมไปถึงการใช้งานก็น่าสนใจครับใครมีมือถือก็สามารถใช้แอปใหม่ที่ว่านี้ได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดใครไม่มีมือถือเป็นผู้สูงอายุเป็นผู้ป่วยติดเตียงท่านอาจมีความจำเป็นต้องมายืนยันตัวตนก่อนนะครับผ่านสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐเพื่อรับรหัสมาแล้วจากนั้นก็นำรหัสที่ว่านี้ไปใช้เงินดิจิทัลควบคู่กับบัตรประจำตัวประชาชนครับ เรื่องถัดมาครับเป้าหมายของทางพรรคเพื่อไทยนอกจากต้องการใช้เงินดิจิทัลคนละ 10,000 บาทซึ่งจะมีคนได้รับสิทธิ์ประมาณสัก56 ล้านคนหรือใช้เม็ดเงินประมาณ 560,000 ล้านบาทไปกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะการกระตุ้นการบริโภคแล้วโครงการนี้ยังจะสามารถกระตุ้นการลงทุนได้ด้วยนะครับเพราะ1คนมี 10,000 ก็จริงแต่ถ้าเกิดครอบครัวหนึ่งมี4คนจะกลายเป็น 40,000 แล้วถ้าเกิด1ชุมชนอาจจะเพิ่มมากกว่านั้นถ้าเกิดว่าชุมชนหนึ่งสามารถรวมตัวกันมาได้10คน 10,000 คูณ 10 จะกลายเป็น 100,000 บาทเพียงพอต่อการลงทุนนะครับเช่นคุณอาจจะมีการทำอาชีพเป็นชาวนาแล้วคุณต้องการลงทุนทำเป็นโรงสีอาจจะสามารถไปซื้อเครื่องมาได้หรือแม้กระทั่งทำลานในการตากข้าวก็ได้เช่นเดียวกันครับ คำถามสำคัญถัดมาร้านค้าที่สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้และสินค้าที่เราสามารถซื้อได้มีอะไรบ้างคือสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันทุกประเภทนั่นแหละครับซื้อได้หมดเลยนะครับแต่สินค้าที่ห้ามซื้อก็คือสินค้าอบายมุขแล้วไม่สามารถนำเงินดิจิทัลไปชำระหนี้ได้ไม่สามารถนำเงินดิจิทัลไปซื้อทองได้เพราะถือเป็นสินทรัพย์ครับร้านค้าที่เข้าร่วมได้ร้านไหนๆก็เข้าร่วมได้หมดครับเพียงแต่ว่าปลายทางการนำเงินดิจิทัลไปแปลเปลี่ยนเป็นเงินสดจำเป็นต้องเป็นร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีเท่านั้นนั่นก็คือร้านค้าที่เคยยื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหรือเคยยื่นแบบภาษีเงินได้นิติบุคคลมาก่อนครับแต่ว่าร้านค้าอื่นๆถ้าไม่ได้อยู่ในระบบภาษีก็สามารถเข้าร่วมได้โดยนำเงินดิจิทัลที่ได้มาไปซื้อวัตถุดิบต่อแล้วนำกลับมาขายครับเช่นคุณเปิดร้านขายหมูปิ้งพอคุณได้เงินดิจิทัลมาปุ๊บคุณก็เอาเงินที่ว่านี้ไปซื้อกับร้านค้าที่2ที่อาจจะอยู่ในระบบภาษีโดยไปซื้อหมูมาไปซื้อไม้ไปซื้อข้าวเหนียวมาขายให้กับลูกค้าแล้วคราวนี้ลูกค้าอาจจะมีการจ่ายเป็นเงินสดคุณก็สามารถเอาเงินสดนั้นไปใช้ต่อได้เลยครับเพราะฉะนั้นโครงการนี้ยืดหยุ่นพอสมควรแต่เหตุผลอะไรที่ทำให้เขามีความจำเป็นต้องให้ร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีเท่านั้นถึงจะแปลเปลี่ยนเงินดิจิทัลมาเป็นเงินสดได้เพราะเขาต้องการจะเก็บภาษีจากการใช้จ่าย 560,000 ล้านบาทนี่แหละครับลองนึกตามดูนะครับว่าคนที่อยู่ในระบบภาษีครับพอมีรายได้เพิ่มขึ้นจากยอดขายที่เพิ่มขึ้นเขาก็ต้องเอาเงินที่ได้มาไปจ่ายภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหรือไปจ่ายภาษีเงินได้นิติบุคคลนั่นเองแล้วยังไม่นับนะครับภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ VAT ที่จะสามารถจัดเก็บได้จากการซื้อข้าวซื้อของและบริการที่เพิ่มมากขึ้นโดยมีการคาดการณ์เอาไว้นะครับว่าภาษีมูลค่าเพิ่มที่สามารถจัดเก็บได้รอบแรกอาจจะอยู่ที่ประมาณ 30,000 ถึง 40,000 ล้านบาทด้วยกันแล้วพอเงินหมุนมากกว่านั้นเป็น3รอบเป็น4รอบจะสามารถจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มได้มากกว่า 100,000 ล้านบาทแล้วเงินก้อนนี้เองจะสามารถย้อนกลับมาจัดทำเป็นกระเป๋าเงินดิจิทัล 10,000 บาทได้ด้วยนี่ก็เลยกลายเป็นแหล่งที่มาของเงินดังนั้นจากนี้ไปจับตาดูให้ดีนะครับกับการทำซุปเปอร์แอปพลิเคชันขึ้นมาเพื่อใช้ในการรองรับโครงการนี้จะสามารถทำได้ทันภายในเดือนกุมภาพันธ์ปี 67 ตามที่ท่านนายกเศรษฐาประกาศได้หรือไม่นะครับ